สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ ห้า สุดยอดอาหาร แค่กินสิ่งนี้ลดคอเลสเตอรอล นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ หรือว่าจะกดแชร์เพื่อแนะนำเผยแพร่ความรู้เป็นวิทยาทาน ให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักได้ดูด้วยกันนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงจะเคยได้ยินมานะคะว่าคอเลสเตอรอลสูงก่อให้เกิดโรคร้ายต่างๆมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนไขมันในเลือดสูง และสามารถพัฒนาเป็นโรคหัวใจหลอดเลือด เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และมะเร็งในทางเดินอาหารได้ และที่สำคัญนะคะ โรคที่เกิดขึ้นบ่อย แล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากในบ้านของเรา นั่นก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหัวใจนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดความเสี่ยงของโรคเหล่านี้ หนึ่งในนั้นก็คือการบริโภคอาหารในแต่ละวันของเรานั่นเองค่ะ วันนี้แอดมินอยากเชิญชวนให้ทุกท่านหันมาให้ความสำคัญกับการเลือกกินอาหารที่มีส่วนช่วยไล่คอเลสเตอรอลในเลือด แล้วก็ป้องกันโรคนี้ก่อนที่จะสายเกินไปด้วยอาหารป้องกันโรคดังต่อไปนี้ค่ะ ห้า สุดยอดอาหารลดคอเลสเตอรอลในเลือด อันดับที่ห้า ชาเขียวชาเขียวอุดมไปด้วยสารคาเทชิน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกาย อีกทั้งช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมทั้งช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ชาเขียวนั้นนะคะ ยังทำให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็มีฤทธิ์ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน และไขมัน จึงส่งผลต่อการควบคุมน้ำหนักของร่างกาย ดีต่อการลดน้ำหนักค่ะ การดื่มชาเขียวนะคะ ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและระดับน้ำตาลในเลือด ทั้งนี้ควรดื่มชาเขียวไม่เกินวันละ สิบถึงสิบสอง ถ้วย เพราะอาจทำให้นอนไม่หลับ และถ้าหากบริโภคในปริมาณที่สูง แล้วก็ติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ อาจจะส่งผลเสียต่อตับได้ค่ะ อันดับที่สี่ อโวคาโด สรรพคุณสำคัญที่เห็นได้เด่นชัดของอโวคาโดนั่นก็คือการลดคอเลสเตอรอลในเลือดสูงค่ะ เพราะในอโวคาโดนั้นนะคะ อุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ที่ช่วยลดระดับไขมันในเลือด จึงถือเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งจากผลการวิจัยของประเทศเม็กซิโก ได้มีการค้นพบว่าหากกินอะโวคาโดทุกวันจะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดเลวได้มากถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวล่ะค่ะ เพราะว่าในอะโวคาโดนั้นนะคะ มีผลต่อการช่วยลดไขมันเลวในเส้นเลือด หรือที่เราเรียกว่า แอล ดี แอล ลดลงค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้สูงขึ้นได้แบบมีนัยยะสำคัญ นอกจากนั้นผลงานวิจัยยังระบุอีกว่าการกินอะโวคาโดอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผม แต่ว่าต้องกินอย่างพอดีนะคะ เพราะว่าอะโวคาโดนั้นเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่งร้อย กรัมเลยล่ะค่ะ เนื่องจากมีไขมันที่เป็นส่วนประกอบถึง สิบห้า กรัม ดังนั้นจึงควรบริโภคอะโวคาโดในปริมาณที่เหมาะสม คือไม่เกินครึ่งผลถึง หนึ่ง ผลต่อวัน ควบคู่ไปกับการควบคุมน้ำหนัก จึงจะสามารถลดน้ำหนักได้ แล้วที่สำคัญควรออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย อันดับที่สาม ลูกพลับ ลูกพลับอุดมไปด้วยสารแทนนิน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดความดันโลหิต สามารถขยายหลอดเลือดแดง และลดแรงดันเลือด ส่งผลให้เกิดการไหลเวียนเลือดที่ดี อีกทั้งยังมีโพแทสเซียมสูง ที่ช่วยในการควบคุมการเต้นของหัวใจอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซีแซนทีน และลูทีน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยในการบำรุงสายตา รวมไปถึงยังมีสารอื่นๆที่ช่วยลดริ้วรอย แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังช่วยป้องกันโรคมะเร็ง แต่ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรรับประทานลูกพลับในขณะท้องว่าง เพราะอาจทำให้ผู้ทานรู้สึกคลื่นไส้แล้วก็ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร ทั้งนี้แนะนำให้กินลูกพลับวันละหนึ่งลูกเป็นประจำทุกวัน ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหัวใจได้ค่ะ อันดับที่สองแครนเบอรี่ แครนเบอรี่นะคะในผลไม้ชนิดนี้จะมีคุณสมบัติที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ อีกทั้งช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต เพราะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์ ก็คือสารที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดเลว และช่วยกระตุ้นการผลิตคอเลสเตอรอลชนิดดีในร่างกาย ดังนั้นจึงช่วยป้องกันหลอดเลือดตีบ แล้วก็อุดตันได้นอกจากนั้นนะคะยังถือเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูงและโพแทสเซียมสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย ช่วยป้องกันมะเร็ง และต้านการก่อการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกาย หากกินผลไม้ชนิดนี้ทุกวันก็จะช่วยลดทุกความเสี่ยงของโรคหัวใจได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวละค่ะ และสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง ทับทิม ทับทิมเป็นผลไม้ที่มีสารโพลีฟีนอลที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดสารอนุมูลอิสระที่เกี่ยวกับไขมันชนิด แอล ดี แอล เพิ่มปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการสะสมไขมันในเซลล์เม็ดเลือดขาว และผนังหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ อีกทั้งทำให้ผนังหลอดเลือดหัวใจ มีการหนาตัวลดลง และตีบแคบน้อยลง ลดภาวะหัวใจขาดเลือดจากเส้นเลือดตีบได้ ทำให้สามารถป้องกัน แล้วก็ช่วยในการรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะ โดยมีงานวิจัยยืนยันนะคะว่าการรับประทานอาหารที่มีสารฟลาโวนอยด์เป็นประจำ สามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรค และลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้ค่ะ แล้วทับทิมนะคะ ยังมีประโยชน์ด้านสุขภาพอื่นๆอีกมากมาย เช่น มีประโยชน์ต่อผิวพรรณ มีผิวอ่อนกว่าวัย แล้วก็ป้องกันผิวจากการเสื่อมสภาพตามวัย จากรังสีอัลตราไวโอเลตหรือแสงแดด แล้วก็ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ควรจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง ลดของมันของทอด รับประทานผักผลไม้ และอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ออกกำลังกายเป็นประจำ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส แล้วก็ไม่เครียด แล้วก็มีสุขภาพหัวใจที่ดีได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน นอกจากอาหารเหล่านี้จะมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายแล้วนะคะ ก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็โรคหัวใจได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นบรอกโคลีแซลมอนผักโขมอบเชยกระเจี๊ยบแต่ว่าก่อนรับประทานนะคะ ก็ต้องศึกษาการกินอาหารแต่ละชนิดให้ดีก่อนนะคะว่าควรกินในปริมาณเท่าไหร่ แล้วโรคประจำตัวคืออะไร แล้วยาที่รับประทานอันตรายไหม เพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายอย่างสูงสุด แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปใหม่ๆต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ